ถึงแล้วศรีสะเกษบ้านเรา สถานีศรีสะเกษ การเดินทาง
รถเหรอครับ
ตู้ว่างนะคะ ชั้น 3 ตู้ในชั้น 3 นะคะ 200 กว่าบาท ฝาก สถานีศรีสะเกษ ที่นี่ก็สถานีศรีสะเกษ มีปลาด้วยนะ ปลา ปลาครับ ปลาครับผม แลนด์มาร์คของเราที่นี่ แลนด์มาร์คของเรา เราจะไปหารถกลับนะคะ หารถกลับบ้านเรา แท็กซี่ แท็กซี่ แท็กซี่กลับบ้าน นี่ก็ที่จองตั๋วนะคะ จองตั๋วศรีสะเกษ นี่คือสถานีศรีสะเกษ บ่อย